อันนี้เรามาร้านโมชิกันนะครับโมชิเนี่ยเพิ่งเข้าตลาด ธันวาหกห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยครับนี่ คือสินค้านี่เป็นประเภทไหนครับ
สินค้านี้เป็นประเภทเป็นของที่ระลึกนะครับ แล้วก็เป็น product ที่
อ๋อของ อืมวัยรุ่นส่วนใหญ่จับจับวัยรุ่น ใช่ไหมครับ
ของที่ของที่ระลึกได้ครับ
อื ม
ตุ๊กตาเอยเอ่อพวกปากกงปากกาพนักงานออฟฟิศก็สามารถมาจับ
โอ้ โอ้โห
จับจ่าย
บอกสินค้าเริ่มจากยี่สิบบาท
อืม ใช่ยี่สิบบาทถึงถึงหลักพัน
ยี่สิบบาทถึง พันพันกว่าบาท
อืมแล้วจะเลือกใช่ไหมอย่างวัยอย่างผมนี่เข้าเข้าเข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้ครับเข้าได้ครับผมครับลืมอะไรไว้เหรอครับลืมอะไรไว้อะครับถึงเข้ามา
อ๋อคนหน้า อ๋อ
พี่อเนกเข้าได้ถ้าผ่านลูกมาด้วย
ให้ผม Gen Z นะผม Gen Z นะ
Gen Z
อ่า Gen Z นะ
โอเคครับ
Gen Z หรือ Gen Z
C Major <laughs> C แกน X อ่ะทันไหมไม่ทัน
เกือบเกือบจะดีแล้วครับ
นี่เราเข้ามาในร้านโมจิกันนะครับ เราบอกเขาก่อนกัน อ่า อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> นี่พี่ พอดีมาทำข่าว นี่ครับอันนี้คือ ร้านโมชินะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่น เนี่ยของ สวยๆงามๆนี่ครับนะ มีตุ๊กตานะครับเจาะเจาะเจาะใจวัยรุ่นใช่ไหมครับร้านนี้ อืม นี่ครับ นี่เราก็มาเดินในร้านนะ ของเยอะนะครับ ของเนี่ยเขาราคาตั้งแต่ห้าบาทถึงหลักพันนะครับ หลากหลาย รองเท้า ดีๆทั้งนั้นเลย ครับถุงเท้าก็มีนะครับ เป็นไงครับคุณโชดกดูของแล้วเป็นไงบ้างครับ โอเคไหม
อยากได้แต่แต่เผอิญ มันเลยวัยแล้วอะ
โอ้ อืม ไม่ไม่เลยนะ
พี่ออฟไม่ซื้อให้ลูกไง
โอ้ไม่ไม่ไม่
ลูกที่อยู่ในท้อง กี่เดือนแล้ว
กูกำลังอัดอยู่พอดี
คลอดเดือนไหน
อัดเพื่อบูลลี่ตัวเอง อันนี้มีแก้วด้วย เดี๋ยวเรามาดู กระเป๋าสวยๆเลย เรามาดูกระเป๋ากันนะครับ โอเค มาจะถ่ายนานอย่าไม่อย่า
ภาพน้องสัมภาษณ์น้อง
อย่าไม่ไปติดคน
น้อง
พูดถึงแผนงานปีนี้ของ บริษัทนี่ครับ ระวัง
ครับเอ่อแผนงานของทางโมชินะครับปีนี้เราเองก็มีแผนที่จะขยายสาขาประมาณ สี่สิบ สาขา นะครับรวมถึงเอ่อเราเองก็จะมีกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขายสาขาเดิม นะครับเอ่อเราจะเติบโตไม่น้อยกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่เป็นสาขาเดิมนะครับแต่ total revenue เนี่ยเราจะตั้งเป้าในปีนี้นะครับเราจะเติบโตประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะสำหรับนอกเหนือจากการขยายสาขานะคะ ก็ยังมีการ launch new product นะคะกว่า หนึ่งพัน รายการต่อเดือนค่ะ ในส่วนของ new product นี้เราก็จะโฟกัสไปในส่วนของทั้ง collection ที่เป็นสินค้าลิขสิทธิ์แล้วก็สินค้าไม่ลิขสิทธิ์นะคะ เป็นสินค้าของใช้ต่างๆ functional item ค่ะ
เรา กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรา จะอยู่กลุ่มไหนบ้างครับ
ค่ะในส่วนของกลุ่มลูกค้านะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นทั้งกลุ่มที่เป็นทั้งวัยเด็กวัยเรียนนะคะวัยนักศึกษาวัยทำงานตอนต้น แล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่เลยค่ะ เรียกว่าสินค้าของร้านเราตอนนี้หลากหลายมาก แล้วก็พร้อมที่จะรองรับทุกกลุ่มลูกค้าเลยค่ะ
ถือว่าธุรกิจเนี้ยการแข่งขันสูงมีร้านเปิดเยอะจุดเด่นของเราเนี่ยคืออะไรครับ
ครับเอ่อของเราเองจุดเด่นก็คือเราสินค้าของเราในร้านเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าที่เราเอ่อออกแบบแล้วก็ผลิต เองนะครับแล้วก็จะเห็นว่าสินค้าของของร้านเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยไปซื้อที่ร้านอื่นไม่มี นะครับแล้วก็เอ่อที่สำคัญก็คือว่าสินค้าที่เราออกมาเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็เอ่อเราเองจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวให้ทันกับแฟชั่นเทรนด์ที่กำลังจะมาครับ
ค้าจากต่างประเทศเพื่อนบ้านเราที่ราคาถูกตรงนี้ มุมมุมมองของเราแล้วเรามีวิธีที่จะรับมืออย่างไรบ้าง
ครับแน่นอนครับเออสินค้าของต่างประเทศเขาเองก็จะมีจุดเด่นในมุมในมุมของของของทางสินค้าจากทางต่างประเทศนะครับส่วนสินค้าเราเราเองก็จะมีเอกลักษณ์ของเรานะครับแต่แน่นอนครับเออเนื่องจากว่าเราเองมีประสบการณ์ทางด้านนี้มากว่า สี่สิบ ปีนะครับทำให้เรามีความเข้าใจผู้บริโภค เอ่อค่อนข้างดีแล้วก็เราเองก็จะมีข้อมูลจากในอดีตนะครับว่าเอออะไรที่ในอดีตเราทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะไรแล้วที่เราทำแล้วมันดี นะครับเราเองก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเอามาปรับ adjust เข้ามา แข่งขันให้กับตลาดลูกค้าของเราณปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้เวลาเราแข่งขันกับทาง แบรนด์จากต่างชาติเนี่ยก็คือจุดเด่นเราเลยก็คือเรามีความเข้าใจตลาดในประเทศได้ดีกว่าครับ